สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมพรชัยอีซูซุมหานครนะครับสาขาเพชรบุรีตัดใหม่วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะครับเอกสารทุกอย่างในการจัดไฟแนนซ์ ว่ามีอะไรบ้างในเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ที่ต้องมีนะครับ คือง่ายๆนะครับบัตรประชาชนนะครับ ที่ต้องเตรียมมานะครับทั้งหมดสามใบสามชุดนะครับ อ่านะครับแล้วต่อมานะครับ เป็นสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ทั้งหมด สามชุดเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้จะแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับลูกค้าที่ ยังไม่ได้ไปแก้เป็นนางสาวหรือ ยังเป็นเด็กหญิงเด็กชายอยู่นะครับตอนนี้ต้องรบกวนไปแก้ให้นิดนึงเนาะเพราะว่าทางไฟแนนซ์เขาจะได้ ลงรายละเอียดให้ได้นะครับ อ่าต่อมานะครับ อันนี้คือสมุดบัญชีนะครับสำหรับคนที่ลูกค้าที่เดิน บัญชี นะครับ ทุกเดือนแล้วก็อัพทุกเดือนเราจะขอสมุดบัญชีมาถ่ายเอกสารก็ได้แต่ถ้าลูกค้าบางรายบอกว่าเดี๋ยวนี้ใช้แต่แอปละนะครับไม่ได้ ไม่ได้เข้าแบงค์เลยนะครับต้องทำยังไง อันดับแรกมันจะมีแอปนะครับของแบงค์เราก็ขอผ่านแบงค์ได้แต่เป็นบางแบงค์เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็ ต้องแนะนำให้ลูกค้าไปขอผ่านแบงค์นะครับ จะอาจจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่นิดหน่อยประมาณร้อยสองร้อยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับ สำหรับลูกค้าที่เป็นพนักงานบริษัทนะครับ ก็จะแนะนำนิดนึงนะครับก็มีสลิปคาร์บอนนะครับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะครับ อ่าหนึ่งและสองถ้าไม่มีสลิปคาร์บอนนะครับ ก็เป็นหนังสือรับรองนะครับอายุ ของหนังสือรับรองไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับตั้งแต่วันที่ออกมานะครับ อ่าต่อมาแล้วก็เป็นลูกค้าที่ค้าขายบอกอ้าวฉันไม่มี สลิปคาร์บอนแบบนี้ ต้องทำยังไง อ่าถ้าขายมีหน้าร้านนะครับอย่างริมถนนอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ก็ขอใบเสร็จจากเทศกิจนะครับ มาแนบนะครับหรือ ขายอยู่หน้าร้าน ขายอยู่หน้าบ้านของเจ้าของบ้านที่เราเช่าเขาอยู่นะครับ ทางเราก็อาจจะขอนิดนึงเนาะก็มีสัญญาเช่า ก็ดีนะครับ อ่าเราก็ขอตามนั้นนะครับ อย่างที่ลูกค้ารับเหมาอย่างเงี้ยอ้าวฉันไม่มีเลยครับทั้งทั้งสองอย่าง อย่างรับเหมาก็เอกสารก็เตรียมคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนเปลี่ยนจากสลิปคาร์บอนเป็น หนังสือสัญญาว่าจ้างนะครับ กับเจ้าของบ้านหรือ จากบริษัทที่ท่านรับงานมานะครับอันนี้ก็ได้นะครับ อ่า โอเควันนี้ผมก็มาอธิบายคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีน้องมาอธิบายให้ฟังว่าในการจองนะครับต้องทำยังไง เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเข้ามาที่ศูนย์เราแล้วนะครับจองออนไลน์ง่ายกว่าที่คิดนะครับเดี๋ยวผมส่งต่อให้น้องเขาอธิบายให้ฟังเนาะนิดนึง ครับ
สวัสดีค่ะ หนิงอีซูซุมหานครสาขาเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ มาต่อจากที่เอกสารเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของการจองออนไลน์นะคะ การจองออนไลน์ทุกวันนี้ลูกค้าไม่ต้องเข้ามาในโชว์รูมแล้วอะค่ะ สามารถโอนจองมาได้เลยเนี่ยค่ะจะเป็น คิว อาร์ code ของเรา อ่ะเนี่ยค่ะ คิว อาร์ code โอนเข้า อีซูซุมหานครได้เลยนะคะ โอนแล้วก็ส่งสลิปมาให้เรา แล้วก็บัตรประชาชน แล้วเราก็จะนัดเซ็นไฟแนนซ์นะคะ แล้วก็เตรียมเอกสารตามนี้นะคะ ถ้าสงสัยยังไง ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาทางเพจของเราได้เลยนะคะ หรือว่าเบอร์โทรติดต่อเรา ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง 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 นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ